วิธีเป่าไฟฟู่แกนนะครับให้ใสนะครับ แล้วก็แต่งแล้วก็ขัดกระดาษทรายให้ดีนะครับ ขัดแล้วก็ขูด เอามีดขูด ขูดแกนข้างในนะครับ เพื่อลบรอย กระดาษทรายนะครับ เช็ดให้ดีนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาเชื่อมอะคริลิกนะครับ ทาขอบด้านนอกด้านในเลย ด้านนอกก็จะเป่าด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงเราเป่าแล้วเราก็เป่าไปทีเดียวเลย เวลาเราเดินน้ำยาเราจะได้เห็นนะครับ เอาน้ำยา เชื่อมอะคริลิกทานะครับ แล้วก็รอให้มันแห้งสักพักนะครับ ถ้าเกิดเราทาปุ๊บแล้วเราไปเป่าเลย ความร้อนที่มันโดนน้ำยาเย็นๆนะมันจะทำให้ อะคริลิกเราลาน แตกลานทำขอบได้นะครับ แล้วก็จะ อายุการใช้งานก็จะน้อยลง ไฟฟูนะครับ ให้ไฟมีความยาวสัก ประมาณสองเซนนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ให้เปลวไฟ โดนโดนพลาสติกตรงนี้อย่างนี้นะครับ ปลายแหลมๆเป่าด้านนอกก่อนนะครับ นี่นะครับจี้ อย่าจี้นะครับจี้ให้โดนแล้วเราก็ ผ่านลากผ่านไป นี่นะครับมันก็จะใส ขอบนอกเราก็จะใสแล้วคราวนี้ก็ลนข้างใน นี่ครับลนให้มันขนานกับ แกนนะครับให้ ให้โดนตั้งฉากกัน นี่นะครับ ก็จะใส่ ส่วนตรงโค้งอย่างตรงรอยห่วงนี่เรา ใช้ยิงเอาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องมาจี้ ยิงเอาอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะใสนะครับ แค่นี้นะครับ